เสื้อยืดเรารักในหลวง
ซึ่งก็มีอยู่ทั่วประเทศ เสื้อยืดเรารักในหลวงนะ
ผมคิด ผมตั้งใจ ที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุด
ของมีอยู่แล้วจะมาทำให้ดีที่สุดได้ยังไงก็มีอยู่แล้ว ฉะนั้นต้องคิดโยมเรามาวันนี้เราต้องคิดนะโยมนะกลับไปนะ จะทำอะไรล่ะ คิดไม่ออกก็เดินไปตามแผงหนังสือตามบูธต่างๆเดิน
ถ้าจะต้องดีที่สุด
ไปกราบไปไหว้ย่าโม
ต้องเริ่มจากตรงไหน
เริ่มที่ไหนโยม อย่าไปเริ่มที่คนอื่นท่าน เราเนี่ยแหละเก็บขยะนะเก็บขยะนะอย่าให้มีนะ อย่าให้อายเหมือนสนามหลวงเมื่อคืน ถ้าเรารักในหลวงแต่เรายังขาดสติ พระองค์ทรงทำให้น้ำสะอาด เราทำให้น้ำสกปรก ไม่น่าจะรักนะรักก็รักไม่จริงทรงปลูกวันละต้น พวกเราโค่นวันละไร่ บรรลัยเกิดไอ้อ่ำผู้กองยอดรักเลย ปฏิญาณอะไรแล้วก็ต้อง ทำตามคำปฏิญาณนะซื่อสัตย์สุจริต
และผมก็รู้ ว่าดีที่สุดสำหรับเสื้อตัวนี้ คืออะไร
อะไรอะ
เอออย่างอ่ะ
โจ๊ก
ของกี้ครับป้า โจ๊กนี่แหละ
โอ้ป้า ต้นไม้ตายหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะ
ก็เริ่มง่ายเนาะ
มันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุด
เก็บขยะให้สะอาดเรารักพ่อเรา
และเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยคิดถึงมาก่อน
ช่วยเหลือคนในครอบครัวก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แล้วค่อยไปบ้านข้างๆค่อยไปหมู่บ้านตำบลอำเภอ จังหวัดโคราชของเราประเทศไทยของเรา อาเซียน โลกใบนี้เลยโยม ทรงแจกทรงพระราชทานเราก็แจก ทรงปลูกเราก็ปลูก ทรงสอนหนังสือเราก็สอนหนังสือ ทรงงานเราก็ทำงาน คงหายเหนื่อยกันพอสมควรเนาะเห็นพ่อเราเหนื่อย 6,000 กว่าโครงการโยม ทุกจังหวัดทุกภูมิภาค ฉันเวลาโยมถามพระอาจารย์ไม่เหนื่อยแล้วครับโอ้ยหลับมาบนรถตู้เพิ่งตื่นเมื่อกี้นี่เองสบาย ในหลวงเหนื่อยกว่าเราเยอะ แต่มาขับก็ไม่ได้ขับเองนะ หลายครั้งพระองค์ทรงขับเองนะ
เรื่องแบบไหนดีครับ
ก่อนที่ท่านจะได้พบกับวงโฟกซอง มาพบกับวงที่เป็นตำนาน นะฮะเปิดคอนเสิร์ตที่ไหนตีกันที่นั่น แต่เพลงนี้ไม่ตีแน่นอนนะ
เพลงนี้ คงทำให้คนไทยทุกคน
ปิดท้ายด้วย
ได้ทราบ
บทเพลงนี้นะท่านนะ
และจดจำพระนามเต็มของพระเจ้าอยู่หัว
ปีนี้เราจะจำพระนามเต็ม
ซึ่งเป็นที่รักยิ่ง
พระเจ้าอยู่หัวให้ได้
ของคนไทย ทุกคน
ถ้าไม่ได้ไม่กลับนะเราจะเข้าแถวนะรัตมาจะมี ทีมงานสตาฟให้โยมเอ่ยพระนามเต็มก่อนถึงจะอนุญาตให้ไปที่อื่นได้ โอ้ จานี้อำนาจบาดใหญ่เหลือเกิน
เมื่อมายุ19 พรรษาถวยไทยทั่วลากราบบังคมทูลด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ
ทรงขึ้นครองราชย์
พระราชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ
ใครได้นะ เตรียมตัวนะ ประมาณ 4-5 รอบจบเพลงน่าจะได้พอดี รักกันจริงต้อง เอ่ยพระนามเต็มได้
15 ปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา
ปีนี้ก็น่าจะ 69นะ 69ทรงครองราชย์ 88 พระชนพรรษา ครองราชย์
คนคิดแนวทางพระราชดำริตลอดการครองราชย์
69 นะ